พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สองบันทึกว่า ข้าพระบาทจะไปทันท่าน เมื่อท่านยังเหนื่อยอ่อนและท้อถอย กระทำให้ท่านกลัวตัวสั่น คนทั้งปวงที่อยู่กับท่านจะหนีไป ข้าพระบาทจะฆ่าฟันแต่กษัตริย์ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ฆ่าและทำลายชีวิตมนุษย์ หนึ่ง ความเหน็ดเหนื่อย ความเมื่อยล้า ความอ่อนระโหยโรยแรง ถ้าไม่ได้พัก ไม่มีที่วาง ไม่รับกำลังเสริม เราจะไม่มีแรงไปต่อ สอง ความท้อถอย ความท้อแท้ ความรู้สึกพ่ายแพ้ ความคิดแง่ลบ ความหมดอาลัยตายอยาก ในที่สุดเราจะอยากตาย สาม ความกลัว ทำให้เราขาดแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้า ปิดโอกาสการเจริญเติบโต สี่ การหนีปัญหา ไม่กล้ายอมรับความจริง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ